สวัสดีค่ะ วันนี้คำปิ่นจะมาถ่ายบรรยากาศตอนเช้าๆค่ะ เบิ่งหมอกพุ่นน่ะค่ะ อันนี้หันหน้าไปทางทิศตะเวนขึ้นนี่นี่ค่ะ หมอกหมอก หมอกค่ะหมอก หมอกตอนเช้า หกโมงหกโมงเช้า หมาตัวซุมนี้มันเห่าเนี่ย อ่ะหมอก เสียงนกธรรมชาติฮ้องกิ๊แก้วกิ๊แก้วกิ๊แก้วอยู่ ทะเบียนเลขตัวนี้ออกดูดู เช็คไฟเลี้ยวกันดีวะ ต้นทุเรียนบ้านยายคำปิ่น นี่บ้านยายคำปิ่น ด่าง เออ หมอกบ่หมอกค่ะหมอก หลายบ่หมอก ไฟยังบ่ดับเลยเห็นบ่ บอนหูช้างด่างเหลือง บอนกระดาษด่าง ขายบ่ออกเขาเอาไว้เป็นไม้มงคล นะบ้านยายคำปิ่นผุนสวนทุเรียนค่ะมื้อหน้าจะไล่ไล่สวนทุเรียนให้เบิ่ง มื้อนี้ไล่ซ้ำนี่ก่อนเนาะ พุ่นบอนน่ะ เต็มอยู่บอน นี่ก็หมาอีด่าง <laughs> หมาอีด่าง ไม่ยังดอกค่ะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งค่ะนี่ละบ้านยายคำปิ่นค่ะ ยังบ่ทันได้เลี้ยวบ่ทันได้ขึ้นอยู่เทื่อข้างในยังบ่เลี้ยวตกแต่งอยู่ ถ่ายบรรยากาศเอ่อ หมอกหมอกปกคลุมหุ่นวัดอะค่ะในวัด ในวัดไปในวัดก็บ่เห็นหุงเห็นบ่ มืดตึ๊บ อ่ะจบคลิปไว้แค่นี้ก็เด้อค่ะเด้อ ถ่ายหมอกให้เบิ่ง สวัสดีค่ะ